สวัสดีครับส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเหรียญรูปไข่มหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ ของพระครูวิสุทธิวิทยาคมหลวงพ่อทองสุทธสีโร วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ พระสร้างเมื่อปี สองห้าห้าเก้า นะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหากันนะครับว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ มาติดตามกันครับ ซึ่งเหรียญรูปไข่มหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เนี่ยครับ ผมได้มา สองเนื้อเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นรายการจองนะครับ ไม่มีรายการรุ่นเนื้อนะครับ ผมมีอยู่สี่เหรียญด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเอามาสักสองเนื้อละกันนะครับ เดี๋ยวมาดู หน้ากล่องของเหรียญกันก่อนนะครับ ซึ่งกล่องใส่พระนี่จะเป็นสีครีมนะครับ ด้านหน้าเป็นพลาสติกใส เขียนเป็น ตัวหนังสือสีทองนะครับ ลงพิมพ์เป็น อักษรสีทองนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ พระครูวิสุทธิวิทยาคมหลวงพ่อทองสุทธสีโร วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา พศสองห้าห้าเก้านะครับ ปีนี้พศสองห้าหกสี่เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ สร้างก็ราวๆห้าหกปีแล้วนะครับ เหรียญ มหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันข้างในเลยนะครับ ซึ่งรายการนี้ผม ไม่สามารถจับจองมาได้นะครับ ผมไปประมูลมานะครับ ในกลุ่มของหลวงพ่อทองนะครับ ไปแย่งประมูลเข้ามานะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างอยู่ด้วยกัน สิบแปด รายการด้วยกันนะครับ จำนวนการสร้างก็ถือว่าไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันเลยนะครับ จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์เหรียญรูปไข่ อยู่ในรายการจอง เป็นรายการที่ สิบสอง นะครับ อยู่ในใบรายการจอง เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ขอโทษทีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นรายการที่ สิบสาม นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ มีแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหา ด้านหน้าของหลวงพ่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่แกะซีนนะครับ เป็นการรักษาเนื้อพระไว้นะครับ เผื่อพระได้เจ้าของนะครับ ก็จะได้ ไม่เป็นริ้วรอยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันก่อนนะครับ ส่องมานี่ก็งดงามเลยทีเดียวนะครับเม็ดตาเด้งๆกลมๆเด้งๆ ดูการแกะพิมพ์แกะบล็อกนะครับริ้วรอยนะครับ ค่อนข้างที่จะระเมียดเลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลยนะครับแววตาหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวไล่ชมเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้จะส่วนจีวรนี้จะตอกโค้ดวบรนะครับวัดบ้านไร่นะครับตรงสังกติเนี่ย ถัดมานี่จะเป็นโค้ดมักนะ ริ้วรอยการแกะจีวรนี่ค่อนข้างที่จะคมชัดตรงนี้เป็นโค้ดเหรียญนะครับสี่แปดหนึ่ง ส่วนด้านล่างนี่ก็จะพิมพ์เป็นหลวงพ่อทองนะครับสุทธสีโล เนื้อจะออกเป็นผิวทองแดงผิวไฟอมส้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบเหรียญนะครับ เป็นรอยตัดเรียบนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะเขียนเป็น มหาเศรษฐีนะครับ ตรงกลางของเหรียญนี้เป็นยันมงกุฎนะครับยันมหานิยม วัดบ้านไร่ สองห้าห้าเก้า นครราชสีมานะครับ เดี๋ยวมาส่องกล้องกันดูเนื้อหากันสักนิดนึงนะครับ มาดูตัวอักษรว่าคมชัดแค่ไหนนะครับ สวยงดงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ก็สามารถ ทักกันเข้ามาได้นะครับในไลน์นะครับ ท้ายคลิปนี้ผมจะมี ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ทัก ผมเข้ามาได้นะครับ มีแบ่งให้นะครับในราคาแบ่งปันนะครับ ผมมีไม่เยอะนะครับผมมีแค่สี่เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสองเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองแดง รมดำสองเหรียญเท่านั้นเองนะครับที่ผมได้มานะครับ จองไม่ทันนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญนะครับ ด้านกล่องด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รองพระด้านในจะเป็นสีเหลืองนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับ เป็นเนื้อเป็นขออภัยครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูเนี่ยผมได้มาเป็นเหรียญแจกนะไม่ทันได้ดูนะเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับใบหน้าการแกะพิมพ์แกะบล็อกนะครับริ้วรอยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทองไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับต่อโค้ด วัวบรวัดบ้านไร่นี่ สวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้ดแจกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้องค์นี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ตรงนี้จะเหมือนเป็นดำๆนะครับ เป็นดำๆ จาก การตั้งใจให้เป็นหรือเหรียญเป็นเองอันนี้ไม่แน่ใจเห็นไหมครับ จะเป็นดำๆด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับมหาเศรษฐีนะครับ เป็นโค้ดมงกุฎนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาสองห้าห้าเก้านะครับ เหรียญแจกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ สร้างอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแจกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่ามีจำนวนเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแดง มันปูนะครับ รองพระด้านในเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นโค้ดมะเหมือนกันนะครับ ตรงสังกตินี้ก็จะต่อโค้ดวัวบรนะครับวัดบ้านไร่นี่ สร้างนานแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างเมื่อปีสองห้าห้าเก้านะครับ ปีนี้วันนี้วันที่สิบนะครับ วันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี่สร้างมาราวๆอยู่ ห้าหก ปีแล้วนะครับเหรียญรุ่นมหาเศรษฐี รุ่นแรกนะครับ วัตถุประสงค์ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับ สร้างกุฏิสงฆ์วัดบ้านไร่นะครับแล้วก็สมทบทุนนะครับ สร้างรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับองค์ใหญ่นะครับ ปฏิสันถานณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญดีนะครับวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักผมเข้ามาได้นะครับผมมีราคาแบ่งปันให้นะครับ แต่มีแค่สี่เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ ซึ่งคลิปของหลวงพ่อทองนี้ผมมีคลิปอยู่หลายเหรียญหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับแล้วก็มีของเกจิท่านอื่นด้วยนะครับที่ผมรีวิวไว้นะครับส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ